สวัสดีตอนแลงๆค่ะพี่น้อง บ่าย 4 โมงแลงทางสวีเดนของวันพุธค่ะ ตอนนี้ข้อยก็กำลังสิไปดื่มกาแฟบ้านน้องสาวน้องเขยของแฟนข่อยพี่น้อง เพิ่นเชิญไปดื่มกาแฟข่อยก็เลยทอดอันนั้น ทอดกล้วยแขกไปค่ะ เอากล้วยหอมนี่ล่ะทอด เอาไปสิไปจอดรถซื้อไอติมร้านค้าน้อยกลางทางนะคะ อากาศดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าลมกันอากาศเป็นเย็นๆหนาวๆค่ะ ที่จริงถ้ามีสโนว์นะมันบ่ลมมันก็บ่หนาวเด้อค่ะ อันนี้คือต้นไม้ใหญ่พวกต้นโอ๊กที่ใบโลนแล้วเด้อค่ะ รถนี่รถสวนมา รถสวนมา อันนี้โบสถ์ประจำหมู่บ้านข่อยพี่น้อง เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ หมู่บ้านนักท่องเที่ยว หน้าร้อนนักท่องเที่ยวก็สิมาเต็ม มีแคมปิ้ง มีร้านค้า มี อันนี้ ห้องเช่าหลายค่ะ ใกล้สิฮอดร้านค้าแล้วเด้อพี่น้อง นี่ป้ายเขาเขียนบ่ให้แล่นเกิน 70ค่ะพี่น้อง ข้อยสิปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าฮอดร้านค้าแล้วจ้า เดี๋ยวขอไปซื้อไอศกรีมหน้าตาเป็นจั่งซี้ค่ะ เป็นรสวานิลลาสองกล่อง อันนี้เป็นกล้วยทอด ขออภัยเด้อค่ะ <laughs> รองเท้า ก็ไปต่ออีกค่ะ ไปต่ออีกประมาณ 2 กิโลกว่าๆล่ะค่ะพี่น้อง ทางสวีเดนบ้านซัมเมอร์เฮาส์เขาเจ้าสิอยู่ในป่าค่ะ เป็นส่วนโตบ่มีคนมารบกวนค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามาพักผ่อนนี่คือพักผ่อนอีหลีค่ะ ส่วนตัวส่วนตัว ตอนนี้ก็ใบไม้ร่นหมดแล้วพี่น้อง พวกต้นนั่นเบี้ยต้นต่างๆ เหลือแต่ต้นนั่นคริสต์มาสต้นกรอนค่ะ ภาษาสวีเดนเอิ้นว่าต้นกรอนเนาะค่ะ เพิ่นยังสีเพิ่นเขียวค่ะ เพิ่นบ่เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีกับพวกไม้ทำฟืนน่ะค่ะ ก็สิเลี้ยวเด้อค่ะ ที่นี่ นี่ป้ายบอกเลี้ยวแล้ว นี่อยู่ในป่าอีหลีเด้พี่น้องมา ขับรถเบิ่งป่านำกันค่ะ ต้นอีหยัง 4 โมงก็เริ่ม อากาศมืดๆแล้วพี่น้อง ตรงกันข้ามกับหน้าซัมเมอร์แห้งซัมเมอร์นี่4 ทุ่มยังแจ้งอยู่หน้าร้อน ค่ะ ก็สิเป็นถนนลูกรังค่ะ แล้วก็ไอ้เสาไม้แดงๆนะคะเขาเอามาปักไว้เพื่อที่ว่า เวลา snow มา เต็มถนน snow มาหลายๆเวลารถหลีกกันรถสิได้ฮู้ว่า ขอบถนนอยู่หม่องใดบ่ขับรถลงข้างทางนะค่ะ ต้นไม้แถวนี้ ส่วนมากสิเป็นต้นไม้ขนาด ปลูกได้10 ปีแล้วพี่น้อง ตัดขายได้ก็20 กว่าปีขึ้นไปค่ะแล้วแต่ขนาด พวก10 กว่าปี พวก20 ปีตัดลำน้อยก็มีฮอดแล้วพี่น้องก็สิเลี้ยวเด้อค่ะที่นี่บัดนี้ก็สิเลี้ยวซ้าย มาดื่มกาแฟ มาดื่มกาแฟเลี้ยวแล้วก็บ่แม่นหลังนั้นเด้อค่ะหลังนั้นของคนเยอรมันก็สิเลี้ยว เป็นตาฮักตาฮักค่ะพี่น้องนั่นฮอดแล้ว เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ